สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กลับมาอยู่กันในช่องคุยหนึ่งสี่ศูนย์กันนั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Challenge นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมจะเล่น Minecraft Challenge แต่ส่วนเรื่องซีรีส์เอาชีวิตรอดในนรกผมก็ยังคงทำต่ออยู่นะครับ ซึ่งผม challenge ในวันนี้ของผมนั่นก็คือผมห้ามทุบบล็อกอะไรต่างๆผมห้ามทุบบล็อกเลย และภารกิจของผมก็คือ เอาชีวิตรอดให้ได้หนึ่งวันก็พอแล้ว โอเค ผมสามารถทุบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บล็อก ถ้าผมทุบบล็อก ผมก็จะชา challenge fail นะครับ challenge มัน fail ผมห้ามทุบบล็อก คือในเกมนี้มันก็ต้องทุบบล็อกอยู่แล้วใช่ไหม ไม่อย่างนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ และใช่ครับผมจะทำ challenge ที่เคยมีคนเคยหลายคนเคยทำแล้ว ก็คือ challenge ห้ามทุบบล็อก ผมก็จะทำมั่งทำ challenge ห้ามทุบบล็อก ผมสามารถทุบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บล็อก แล้วคลิปก็คือผมต้องเดินทางไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้หนึ่งวันพอแล้วท่านผู้ชมรู้ไหมไหมผมมันได้ไปได้ใช้ Minecraft ของเวอร์ชั่นเก่านะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอาจจะแบบเซ็งๆไม่มีของเวอร์ชั่นใหม่อ่ะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมไปใช้ของเวอร์ชั่นเก่ามาก เก่าประมาณที่ว่าชนิด ชนิดที่ว่า Nether ยังไม่อัปเดตอ่ะท่านผู้ชม เอ่อหนึ่งจุดสิบ หนึ่งจุดสิบสี่ยังไม่อัปเดตอ่ะท่านผู้ชม เก่าชนิดที่ว่ายังว่ายน้ำไม่ได้อ่ะ คือเราต้องกินเนื้อดิบนะท่านผู้ชม เพราะทำไมรู้ไหมท่านผู้ชม เราไม่สามารถขุดบล็อกได้ไง เราก็ไม่สามารถทำเตาเผาได้ ซึ่งมันยากมาก โอ้โห ซึ่งมันยากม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 ากเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะผมจะล่อไก่มาแล้วก็สั่งหารทีละตัวโอเค เดี๋ยวผมอยากลองเทมม้าตัวเนี้ย เทมได้ไหม ไม่ให้เทม ไม่ให้เทมเหรอ ฮะ ไม่ให้เทมกูไม่เทมอะให้เทมไหม ผมต้องสะสมอาหารเอาไว้ก่อน ผมต้องเดินทางไปเรื่อยๆอ่ะจมน้ำเนี่ยท่านผู้ชม ผมจมน้ำ ผมไม่สามารถขึ้นได้ เพราะผมไม่สามารถขุดบล็อกได้ เออ ผมมันไม่สามารถขึ้นได้ อ่ะ อันนี้ผมขอทุบบล็อกนะท่านผู้ชม โอเค โอเคผมขอทุบบล็อก ไอ้ เราจะไม่พูดคำหยาบ แต่โคตรเซ็งเลย มาครับ challenge ห้ามทุบบล็อก fail มาครับ challenge ห้ามทุบบล็อก fail ท่านผู้ชม มาครับ challenge ห้ามทุบบล็อก challenge ห้ามทุบบล็อก fail นะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยครับ ถ้ามาครับ challenge ของผมนะครับ ถ้าผม fail เมื่อไหร่ ผมจะต้องทำการฆ่าตัวตาย และในมาครับ challenge ผมห้ามตายด้วย และผมต้องทำการฆ่าตัวตาย เท่ากับว่า คลิปมันจะไอ้นั้นนะท่านผู้ชม มันก็จะจบคลิปเลย ก็ ผมจะให้ท่านผู้ชมดูเวลาตายของผม ลาก่อนนะท่านผู้ชม ลาก่อนติดตามด้วยมนุษย์โลก บาย บ๊ายบายมนุษย์โลก